I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
โอเล่777 เว็บตรงมั่นคงจ่ายจริง พิเศษแฟนบอลหงแดงรับเพิ่มสูงถึง 3,210 บาท จัดเลยที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ จวดอย่างเดียวพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เวอร์กิล ฟานไดค์ให้เครดิตแนทฟิลิปและโอซานคาบักที่นำหงแดงได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีนี้ เวอร์กิล ฟานไดค์นะครับกองหลังจอมแกร่งของลิเวอร์พูลบอกว่าการที่หงแดงลิเวอร์พูลได้กลับมาเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ต้องขอขอบคุณแนทฟิลิปและโอซานคาบักโดย2กองหลังที่ก้าวขึ้นมาเป็นแนวรับตัวหลักของทีมเมื่อกันก่อน พร้อมพูดถึงการเป็นกำลังใจให้กันและกันกับโจโกเมสอีกด้วย ในฤดูกาลนี้นะครับทั้งฟานไดค์โจเอลมาติปและโจโกเมสต่างได้รับบาดเจ็บต้องพักยาวตั้งแต่ก่อนปีใหม่นะครับทำให้แนวรับของหงแดงจำเป็นจะต้องใช้งานแนทฟิลิปและโอซานคาบักที่ย้ายมาร่วมทีมในเดือนมกราคมเพื่อต่อสู้เพื่อแย่งชิงตำแหน่งโควต้าที่จะไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับทีมอื่นๆโดยมีลิสวิลเลียมที่ถูกดันขึ้นมาเล่นในช่วงท้ายๆอีกด้วยนะครับ โดยโอซานคาบักกับแนทฟิลิปนะครับพวกเขาทำให้แน่ใจว่าพวกเราได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกชัดเจนพวกเขาทำให้คนอื่นๆร่วมกันแต่พวกเขาก้าวขึ้นมาและทำได้ดีฟานได้กล่าวแต่ช่วงเวลานั้นการมีกันและกันเป็นเรื่องสำคัญผมมีหนึ่งสายที่ไม่ได้รับมันมาจากโจอี้โจโกเมสหนึ่งในสัปดาห์หลังจากที่ผมได้รับบาดเจ็บซึ่งปกติเขาก็ไม่เคยโทรหาผมนะปกติเมื่อเราได้คุยกันมันเป็นการพูดคุยกันผ่าน FaceTime ที่คุณเห็นหน้ากันอีกฝ่ายแต่คราวนี้มันเป็นการโทรศัพท์มาหาผมก็แบบว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นจากนั้นผมก็เห็นข่าวว่าโจโกเมสเจ็บและผมก็ไม่อยากจะเชื่อในสิ่งนี้เลย ดังนั้นผมโทรกลับไปหาเขาเขากำลังไปที่ลอนดอนอยู่บนรถพยาบาลผมคิดว่านะมันแย่มากการมีกันและกันมันช่วยได้มากและจนถึงณตอนนี้เราจะแข็งแกร่งขึ้น เวอร์กิล ฟานไดค์รับน้ำตาแทบไหลวินาทีแรกที่คัมแบ็กหลังเจ็บยาวมานาน เวอร์กิล ฟานไดค์นะครับกองหลังจอมแกร่งของลิเวอร์พูลยอมรับว่าวินาทีแรกที่เขากลับมาลงสนามในเกมปรีซีซั่นให้กับลิเวอร์พูลนัดพบกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินหลังต้องพักยาวมานานเกือบ10 เดือนนั้นเล่นเอาเจ้าตัวปลื้มปิติจนน้ำตาแทบไหลเลยทีเดียว เวอร์กิล ฟานไดค์นะครับเจ็บหนักหลังปะทะกับจอร์แดนพิกฟอร์ดเมื่อเดือนตุลาคมปีก่อนซึ่งก็ทำให้เขาต้องพักยาวร่วม10 เดือนกว่าและกลับมาลงสนามได้อีกครั้งในช่วงปรีซีซั่น ผมไม่ได้เล่นในศึกยูโร 2020 ในช่วงซัมเมอร์ดังนั้นผมจึงมีช่วงเวลาปิดฤดูกาลที่เหมาะสมในโปรตุเกสกับนักกายภาพบำบัดและทำงานหนักมากๆแต่คุณก็ไม่สามารถทำในสิ่งที่คุณเจอในการซ้อมจริงๆได้ฟานไดค์กล่าว เมื่อผมกลับมารายงานตัวสำหรับปรีซีซั่นที่ออสเตรียผมรู้สึกกังวลเล็กน้อยแต่มันก็เป็นความกังวลในแนวทางที่ว่ามันจะรู้สึกยังไงมันจะมีปฏิกิริยายังไง คุณกำลังพยายามไปสู่นาทีแรกของคุณดังนั้นคุณรู้ว่าเมื่อไหร่ถึงจะไปถึงระดับการแข่งขันได้และผมก็แค่สื่อสารกับนักกายภาพบำบัดทุกครั้งว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เกมเจอกับแฮร์ธ่าเบอร์ลิน pre-season มันเป็นเกมแรกที่พวกเราลงเล่นผมและโจอี้โจโกเมสได้ลงเล่น 20 นาทีและผมก็แทบน้ำตาไหลเลยทีเดียวที่ได้ยืนอยู่ตรงนั้นในสนามกับโจโกเมสพวกเราทำงานหนักกันมากเพื่อช่วงเวลานั้น เจอร์เก้นคล็อปนะครับออกปากชื่นชมเวสต์แฮมเล่นสนุกสนานหยอดจาร์ลอตโบเว่นฝีเท้าดีเจอร์เก้นคล็อปนะครับนายใหญ่ของลิเวอร์พูลบอกว่าเวสต์แฮมคู่แข่งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันอาทิตย์นี้เป็นทีมที่เล่นกันสนุกพร้อมชมจาร์ลอตโบเว่นปีกตัวเก่งของทีมขุนค้อนอีกด้วย โบเว่นนะครับเป็นกำลังหลักของทีมขุนค้อนในช่วงที่ผ่านมาและเคยตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลมาแล้วด้วย คุณดูพวกเขาเล่นสิมันสนุกเลยพวกเขาเป็นทีมที่เล่นด้วยความเข้มข้นสูงพวกเขามีกองหน้าระดับท็อปผมชอบโบเว่นมากเขาก้าวมาจากฮัลซิตี้และเขาก็แสดงเห็นว่าเขาเล่นในพรีเมียร์ลีกได้และเขาก็เป็นนักเตะในแบบฉบับนั้นเจอร์เก้นคล็อปกล่าว ทรงดีจริงๆเจอร์เก้นคล็อปแฮปปี้ฟอร์มการเล่นในฤดูกาลนี้ของมาเน่ เจอร์เก้นคล็อปนะครับนายใหญ่ของลิเวอร์พูลแฮปปี้กับฟอร์มการเล่นของซาดิโอมาเน่ในฤดูกาลนี้มาเน่ทำไปแล้ว8ประตูในฤดูกาลนี้รวมถึงประตูที่ช่วยให้ทีมชนะแอตเลติโกมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อวันพุธที่ผ่านมาด้วยมาเน่โดนวิจารณ์อย่างหนักถึงฟอร์มการเล่นที่ยิงประตูในฤดูกาลก่อนหลังกดไปเพียงแค่16ประตูทั้งที่ลงเล่นไปถึง48แมตช์แต่ในฤดูกาลนี้ผ่านไปเพียงแค่14นัดมาเน่ก็ยิงไปแล้วครึ่งทางของปีก่อนเขากำลังอยู่ในทรงที่ดีและอยู่ในเกมระดับท็อปในเวลานี้ผมคิดว่าประตูเมื่อวันพุธและ Impact จากประตูนั้นบางทีอาจจะถูกประเมินไว้ต่ำเกินไปนะมันไม่มีทางเกิดขึ้นได้ถ้าหากซาดิโอไม่ได้ฉีกหนี 4-5 นักเตะของแอตเลติโกมาดริดและพวกเราทั้งหมดต่างรู้ถึงแนวทางที่แอตเลติโกมาดริดลงเล่นการผ่านตรงนั้นไปได้โดยไม่ล้มยังยืนหยัดลุยต่อส่งบอลออกทางด้านนอกและผมมองเห็นถึงโอกาสนั้นในทันทีนั่นคือบทสรุปส่งบอลของซาดิโอมาเน่ในเวลานี้เลยซึ่งมันดีจริงๆผมมีความสุขจริงๆกับเขาผมไม่ได้เห็นด้วยกับฟอร์มการเล่นที่เคยถูกวิจารณ์เมื่อปีก่อนแต่ถ้าเขาไม่มีความสุขกับการถูกวิจารณ์ตอนนี้มันก็คงดีแล้วและถ้าเขาต้องการพัฒนาแก้ไขมันก็ดีขึ้นถ้าเดวิดมอยบอกว่าเขาสามารถพัฒนาหลังผ่านไป 999 เกมได้พวกเราจะสามารถทำแบบนั้นได้ด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นคือสิ่งที่พวกเรากำลังทำกันอยู่ซาดิโอมาเน่เองก็ด้วยผมมีความสุขกับทรงบอลของซาดิโอมาเน่ณตอนนี้จริงๆนะฮะ เจเคปลื้มเอเลียตหนักเบาเอาสู้จนฟื้นตัวได้เร็ววันเร็วขึ้น เจเกนคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลประทับใจทัศนคติในการทำงานแบบมืออาชีพของกองกลางฮาวิเอเลียตที่มุ่งมั่นฟื้นฟูสภาพร่างกายหลังผ่าตัดข้อเท้าอย่างต่อเนื่องจนส่งผลให้อาการดีวันดีคืนอาจจะได้เคาะสนิมก่อนกรอบเวลาที่คาดคิดเอาไว้ ฮาวิเลียนนะครับเจ็บหนักจากเกมที่พบกับลีดเมื่อเดือนกันยายน ต้องทำการผ่าตัดในทันที และคาดคะเนว่าจะต้องพักถึงครึ่งปี แต่เพียงแค่เดือนเดียวก็ปรากฏภาพเจ้าตัวเดินเข้าออก AXA Training Center เข้าโปรแกรมเรียกความฟิตอย่างขมักเขม้นจะมีรายงานจากคณะแพทย์แจ้งนะครับว่าสภาพของดาวเตะในวัย 18 ปีพัฒนาขึ้นกว่าเดิมที่ประเมินเอาไว้มาก จนอาจจะร่นเวลาหายหน้าหายตา ถึงแค่เดือนกุมภาพันธ์ซึ่งจะเร็วกว่ากำหนดเดือนถึง 1 เดือน เขายอดเยี่ยมมากฮาวิสภาพดีมาก ผมไม่ทราบแน่ชัดว่ามันเป็นได้ยังไง แต่เราแทบรอไม่ไหวแล้ว มันดูดีมากจึงก็กล่าวกับเว็บไซต์ของสโมสร ไม่ว่าคุณจะคุยกับใครในแผนกกายภาพบำบัด คุณก็จะได้ยินเรื่องราวความมุ่งมั่นของเขา หมอนั่นมองโลกในแง่ดีตลอดเวลา ซึ่งอยู่กับเราที่นี่ นั่นเป็นเรื่องที่ดีมากที่ได้เห็นเขายิ้มอยู่ตลอดทั้งวัน และทำงานหนัก เอเลียตจะกลับมา แต่เร็วแค่ไหนผมก็ยังไม่ทราบชัด โดยตำแหน่งกองกลางของหงแดงในซีซั่นนี้สลับหน้ากันเจ็บ โดยแม้ว่าจะได้ฟาบิโยกับติเอโกอาคันโตราฟื้นตัวเข้ามา แต่สวนทางกับเคอร์ติสโจนที่เจ็บดวงตา รวมไปสมทบกับเจมส์มิลเนอร์เจ็บต้นขา นาบีเกตาเจ็บต้นขา และฮาวิเอเลียตนะครับเจ็บข้อเท้าที่ยังเดี้ยงอยู่ก่อนหน้านี้นะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 6 พฤศจิกายนนะครับ
I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart.